เจอคอมเมนต์แบบนี้อีกแล้วครับทุกคน หลังจากที่ผมลงคลิปซื้อสร้อยเขียวชิ้นแรกไปก็มีน้องคนนี้นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะครับว่าสูตรกากๆสภาพนี้ไม่เกินคอมนะ ลองไปเล่น rank เกิน 20 ดาวดู แล้วถ้าชนะ 3 ตาได้เขาจะกินเยี่ยวปลาไหลโชว์นะ งั้นก็ลองมาดูนะครับว่าผมทำได้ไหม มาดู ID นี้แล้วกันครับ ID นี้ 27 ดาวครับ มาผมเปิดประวัติให้ดูชัดๆนะ ว่าชนะ 3 ตาติดมันเป็นไปได้หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะว่าชุดความคิดนี้ไปเอามาจากไหนกัน ว่า rank คอนขึ้นไปหรือกี่ดาวกี่ดาวขึ้นไปมันไม่สามารถออกได้ ผมจะบอกว่าไอเทมแต่ละอย่างฮีโร่แต่ละตัวเนี่ยมันไม่มีสูตรตายตัวหรอกครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่ความถนัดของคนเล่น มันอยู่ที่ความชำนาญความเข้าใจตัวละคร เราต้องรู้ว่าไอเทมเนี้ยเราซื้อมาเพื่ออะไร จุดประสงค์ของมันคือเราต้องการเอามันมาทำอะไร อย่างสไตล์การเล่นของผมเนี่ยผมเป็นตัวชน ผมชอบเข้าไปบวกในป้อม เข้าไปตอดเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นสร้อยเขียวมันจึงจำเป็นสำหรับผมมาก พวกคุณลองดูสกอร์นี้นะครับ คุณคิดว่าถ้าผมไม่มีสร้อยเขียวเนี่ย ผมจะเก็บสกอร์นี้ได้ไหม เกมนี้team fight ที่มีการ kill เกิดขึ้นมีผมร่วมอยู่ด้วย 100%นะครับ ก็คือตรงไหนมี fight ตรงนั้นมีผม ตรงไหนมีการ kill ตรงนั้นต้องมีผม ไปเติมเลนซ้าย ชนะ fight เลือดเหลือน้อย แค่วิ่งมาเลนกลางหรือเลนขวา เลือดก็ฮิวมาเกือบเต็มแล้ว สามารถช่วยเพื่อน fight ต่อได้เลย ไม่ต้องกลับบ้าน นี่คือประโยชน์ของมันครับ คนอื่นจะว่ายังไงผมไม่รู้นะ แต่ว่าเพจผม ผมเล่นแบบนี้ แล้วก็เล่นแบบนี้มาตลอดสำหรับ ROV ผมอาจจะไม่เก่งนะครับ แต่โอเมก้าเนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่เปิดตัวเกมนี้มาเลย ผมแทบไม่เล่นตัวอื่นเลย เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับโอเมก้าเนี่ยผมคิดว่าตัวผมค่อนข้างชำนาญมาก แล้วใครจะมาบอกให้ผมเล่นตามโปรคนนั้นโปรคนนี้ผมทำไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมไม่เก่งเท่าเขา ผมก็ต้องเล่นตามสไตล์ของผม ผมต้องตีความความสามารถของตัวละครออกมาในสไตล์ของผม แล้วเลือกใช้ไอเทมที่เหมาะกับสไตล์ของผมมากที่สุด มันจึงออกมาเป็นช่อง funnyomega แบบที่ทุกคนได้ดูอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับ เล่นเกมให้สนุกนะครับ แล้วก็อย่าลืมสร้างสไตล์ของตัวเองบ้างนะ อย่าวิ่งตามแต่รอยเท้าของคนอื่นมากนัก จริง ๆ มันก็ไม่ได้แย่นะครับ แค่ผมมองว่ามันไม่เท่แค่นั้นเอง